วันสงกรานต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เทศกาลแห่งการสาดน้ำคลายร้อนแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งสงกรานต์ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสนุกสนานและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆคำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบได้เตือนเอาไว้ว่าคนที่เกิดในสี่ราศีต่อไปนี้ชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ปาฏิหาริย์จะ เกิดขึ้นกับตัวของท่านพระธรรมดีเก่าที่ท่านสร้างส่งมาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้ทางให้แก่คนที่เกิด ในสี่ราศีต่อไปนี้ให้พ้นทุกข์พ้นโศกแล้วพลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงดวงชะตาถึงกล่าวแล้ว ที่ชีวิตจะบอกอกลาความจนเสียทีเพราะดวงชะตาแห่งโภคทรัพย์ของคนที่เกิดในสี่ราศีได้เปิดแล้ว ทำให้ดวงทางด้านของการงานและดวงทางด้านของการเงินฟุ้งขึ้นแบบฉุดไม่อยู่จะมีกระแสเงินสดหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางจนทำให้ชีวิตถึงคราวลืมตาอ้าปากได้ชีวิตของท่านจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ เป็นมงคลให้เข้าหาทำให้ชีวิตของท่านพบแต่ความโชคดีและปัญหาหนี้สิน จะหมดไปแม้ว่าชีวิตแต่ก่อนหน้านี้จะพบกับความลำบากยากจนทำอะไรก็ติดติดขัดเหมือนมีอะไรมาจุดดึงไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแต่หลังจากที่ท่านฟังคอลิปนี้จบดวงชะตาของท่านจะพลิกกลับร้ายให้กลายเป็นดีจากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่ท่านจะได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้แต่เป็นพระโชคชะตาวาสนาของคนที่เกิด ในสี่ราศีนี้แท้ๆที่จะพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงใครก็ตามที่ไม่เชื่อห้ามลบหลู่เป็นอันขาดก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเราด้วยนะครับความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยสี่ราศีที่ว่านี้มีวันเกิดของท่านหรือไม่ถ้าไม่อยากพลาดคำนายดีๆจงฟังคลิปนี้ให้จบถ้าคนที่เกิดในสี่ราศีนี้ชีวิตจะไอ มาลำบากอีกต่อไปสิ่งที่ท่านคิดสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองความสุขสบาย ในชีวิตตัวท่านจะสมหวังอย่างงอแน่นอนปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ท่านประสบพบเจอมาจะค่อยๆแก้ไขไปได้ทีละอย่างและละลายหายไปในที่สุดการงานก็จะดีขึ้นการเงินก็จะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรติดขัด สี่ราศีจะได้รับข่าวดีจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก้อนใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นช่วงเวลาพลิกฟ้าเปลี่ยนดินของใครหลายคนโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและโอกาสทางการเงินหลายราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าทึ่งในบรรดา สิบสอง ราศีมีอยู่ สี่ ราศีที่เด่นชัดมากเป็นพิเศษในเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่การลงทุนระยะสั้นหรือแม้แต่การได้รับของขวัญที่มีมูลค่าสูงจากบุคคลไม่คาดฝัน โชคลาภที่เข้ามานั้นไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว ในจักรราศีเช่นดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนการเงินดาวศุกร์ร่วมส่งเสริม และดาวมฤตยูส่งแรงกระตุ้นด้านความมั่งคั่งงอแบบฉับพลันมาดูกันว่ามีราศีไหนบ้างที่โชคจะเข้าข้างแบบเต็มแรงพร้อมคำอธิบายอย่างละเอียด ทั้งจังหวะดวงดาวลักษณะการเสี่ยงโชคที่เหมาะสม และคำแนะนำพิเศษ ให้ใช้ช่วงเวลาทองนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ราศีที่หนึ่งราศีพฤษภ ดวงดาวส่งเสริม ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนลาภผลอย่างเต็มกำลัง ดาวศุกร์ดาวแห่งเงินทองโคจรเข้าสู่ตำแหน่งเจิดจรัส โชคลาภจากการเสี่ยง มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินก้อนจากลอตเตอรี่หรือรางวัลแบบไม่คาดคิด มีโชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่อายุพ่อแม่หรือทะเบียนรถ ช่วงเวลาที่ดวงเปิด เดือนพฤษภาคม และกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงพีคสุด ลักษณะการเสี่ยงโชคที่เหมาะสม ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบเลขท้าย สอง ตัว สาม ตัว ลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานหรืออสังหาริมทรัพย์ระยะสั้น เสี่ยงดวงกับหมายเลขที่เกี่ยวกับความทรงจำในอดีต เช่นวันเกิดคนสำคัญ เคล็ดลับเพิ่มโชค บูชาพระแม่ลักษมีหรือสวดมนต์บทมหาจักรพันธ์เป็นประจำ ทำบุญด้วยของมีค่าเช่นทองคำ หรือถวายผ้าไตรในวัดที่เงียบสงบ ปล่อยปลาเก้าตัวเพื่อเสริมดวงด้านการเงิน ราศีที่สอง ราศีสิงห์ ดวงดาวส่งเสริม ดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนของราศี ได้องศาสัมพันธ์กับดาวมฤตยูเสริมโชคกระทันหัน ดาวเกต ความลี้ลับและพลังเหนือธรรมชาติ เดินเข้าทับเรือนลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงอ มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่แบบไม่ตั้งตัว ได้โชคจากการเสี่ยงแบบสุ่มเลขจากความฝัน หรือเลขที่พบเจอในชีวิตประจำวัน ผู้ใหญ่ให้โชคหรือได้รับทรัพย์จากคนที่รักใคร่เอ็นดู ช่วงเวลาที่ดวงขึ้น มิถุนายน และกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดาวหลายดวงทำมุมส่งพลังพร้อมกัน ลักษณะการเสี่ยงโชคที่เหมาะสม เสี่ยงโชคด้วยตัวเลขจากความฝัน หรือเลขป้ายทะเบียนรถที่สะดุดตา มีโชคจากการไปทำบุญต่างจังหวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้รับทรัพย์แบบฟลุกจากกิจกรรมออนไลน์ เช่นการเล่นเกมการแชร์โพสต์ เคล็ดลับเพิ่มโชค บูชาพระพิฆเนศหรือเทพเจ้าฮินดูที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ ทำบุญกับเด็กยากไร้หรือคนพิการ ใส่เสื้อสีทองสีแดงในวันสำคัญเพื่อเร่งพลังแห่งโชคลาภ ราศีที่สาม ราศีธนู ดวงดาวส่งเสริม ดาวพฤหัส เจ้าเรือน โคจรทับเรือนการเงินแบบยาวนาน ดาวเสาร์ทำมุมดีในด้านการปลดล็อกโชค โชคลาภจากการเสี่ยง มีโอกาสถูกรางวัลก้อนโตจากการซื้อสลากอย่างต่อเนื่อง โชคมาจากต่างประเทศหรือเลขที่เกี่ยวกับการเดินทาง มีเกณฑ์ได้เงินจากการเปลี่ยนงานย้ายบ้านหรือเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต ช่วงเวลาที่ดวงเปิด เมษายนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงโชคลาภแรงมาก ลักษณะการเสี่ยงโชคที่เหมาะสม เลขจากพาสปอร์ตเที่ยวบิน หรือวันเดินทางสำคัญ การลงทุนกับธุรกิจออนไลน์หรือคริปโตที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ซื้อเลขที่เห็นในช่วงเดินทางไกลเช่นเลขจากป้ายข้างทาง เคล็ดลับเพิ่มโชค ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับชาติปางก่อน สวดมนต์บทชินบัญชรเก้าจบก่อนนอน เขียนชื่อนามสกุลติดไว้ใต้หมอนพร้อมคำอธิษฐานเรื่องโชคลาภ ราศีที่สี่ราศีกุม ดวงดาวส่งเสริม ดาวมฤตยู ตัวแทนของโชคแบบสายฟ้าแลบ เข้าเรือนโชคลาภโดยตรง ดาวศุกร์ทำมุมเด่นในเรื่องการเงิน และดาวเกตสนับสนุนโชคเหนือธรรมชาติ โชคลาภจากการเสี่ยง ได้โชคจากสิ่งที่ไม่คาดฝัน เช่นซองผ้าป่าของฝากจากต่างถิ่น หรือคำพูดคนแปลกหน้า โชคจากตัวเลขที่วงเวียนเข้ามาหลายครั้ง เลขซ้ำในชีวิตประจำวัน โอกาสได้เงินจากการหมุนเวียนทรัพย์ เช่นซื้อขายหรือแลกเปลี่ยน ช่วงเวลาที่ดวงพีค เมษายน กรกฎาคม และตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะการเสี่ยงโชคที่เหมาะสม เลขจากเบอร์โทรศัพท์เลขที่ชอบส่วนตัว หรือ